สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สอง มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ สนใจจะย้ายไหมซิลวาเปิดใจครั้งแรกหลังมีข่าวกับทางแมนยู โดยงานนี้ที่ผมทางนะฮะอังเดรซิลวาเปิดใจแบบถ่อมตัวเกี่ยวกับการย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราตามข่าวลือในช่วงก่อนหน้านี้ พร้อมระบุมาว่าการถูกจับโยงกับยอดทีมดังกล่าวนั้นทำให้เขาเนี่ยมีแรงจูงใจในการทำงานมากยิ่งขึ้น โดยกองหน้าของทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะในฤดูกาลนี้และก็ทำไปแล้วถึง ยี่สิบ ประตูจากทั้งหมด ยี่สิบสาม เกมในการแข่งขันทุกรายการจะทำให้เขาเนี่ยอยู่ใน list ของผู้เล่นที่เป็นที่ต้องการของทางนารุอมแต่ถึงกระนั้นเจ้าตัวก็ไม่ขอแสดงความทะนงตัวแต่อย่างใดหรอกนะ ผมเคยได้ยินข่าวลือมาแล้วบ้างนะฮะแต่นั่นแหละข่าวลือก็คือข่าวลือมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีแรงจูงใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นสัญญาณที่ว่าสิ่งที่ผมทำสำเร็จนั้นมาขั้นหนึ่งแล้วและเส้นทางในโลกฟุตบอลของผม ก็ดูจะเป็นไปได้ด้วยดี ซิวาเนี่ยย้ายมาร่วมทัพแฟรงก์เฟิร์ตแบบยืมตัวจากทางมิลานในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะทำข้อตกลงย้ายทีมแบบถาวรในอีกปีต่อมาซึ่งแข้งวัยชาติปีรายนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากมายในช่วงซัมเมอร์นี้และเขาคนนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่มีประโยชน์ไม่น้อยสำหรับทีมของทางโซชานั่นเอง แม้จะมีผู้เล่นชั้นนำอย่างทามาคับแรชฟอร์ดและเมสันกรีนวูดเอสันคาวานี่และก็อองโทนี่มาซิยานเป็นตัวเลือกในแนวรุกแล้วแต่คนนี้กลับเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางที่เป็นผู้ทำประตูสูงสุดของแมนยูในฤดูกาลนี้ด้วยจำนวนถึง ยี่สิบสอง ประตูในขณะที่ทางแรชฟอร์ดนั้นอยู่อันดับที่สองนะผมอยู่ที่ สิบแปด ลูกนั่นเองไม่มีผู้เล่นคนอื่นของทีมที่สามารถยิงได้เป็นจำนวนสองหลักโดยคาวานี่ มาร์ซิยานและก็แม็กโทมิเน่ต่างก็ทำประตูได้ถึงเจ็ดประตูเท่ากัน เป็นว่างานนี้นะผมก็เท่าที่ดูเนี่ยเขาคนนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าจะไปหรือไม่ไปดีก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เห็นมากับตาเลยนะริโอเผยคีนเคยต่อยหนึ่งอดีตแข้งแมนยูอยู่นะ โดยงานนี้ทางริโอเฟอร์นันด์ระบุนะฮะตอนที่ตนกับทางรอยคีนนั้นยังอยู่กับทางแมนยูตนเคยเห็นคีนเนี่ยต่อยคริสอีเกิลมาแล้วโดยที่ตอนนั้นคีนไม่พอใจที่อีเกิลนั้นพยายามจะตามเล่นงานเขาในการซ้อม โดยทางริโอเฟอร์นันด์อดีตยอดกองหลังของทางแมนยูนะฮะสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเปิดเผยมาว่ารอยคีนตำนานกองกลางชาวไอริชเนี่ยเคยต่อยคริสอีเกิลอดีตแข้งปีศาจแดงในระหว่างซ้อมมาแล้วนะ โดยคีนคนนี้เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องนิสัยดุดันโดยเขาถึงขั้นตั้งใจนะฮะเข้าสกัดใส่อัฟอิงเก้ฮาแลนด์บิดาของเอริกบาวฮาแลนด์กองหน้าดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพื่อเป็นการเอาคืนอีกฝ่ายที่ทำให้เขาได้รับอาการบาดเจ็บมาแล้ว โดยเฟอร์ดินานด์ได้เผยมาว่าผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยรอยคีนนั้นเคยต่อยคริสอีเกิลตอนนั้นเขาเนี่ยยังเป็นแค่วัยรุ่นที่ทำอะไรตามใจชอบผมมองว่ามันเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับอีเกิลนะ ตอนนั้นบรอยเนี่ยเพิ่งจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บหรือไม่ก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นเนี่ยแหละครับเขาต้องไปเล่นกับทีมสำรองและพวกดาวรุ่งในทีมชุดนั้นอย่างเช่นอีเกิลและก็เลมาตินเป็นพวกที่เหมือนกับหนูพวกเขาตามประกบและพยายามเข้าสกัดใส่ทุกคนแบบไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ซึ่งอีเกิลนั้นเข้าสกัดใส่บรอยแบบช้าไปสักหนึ่งหรือสองครั้งได้ที่จริงตอนนั้นบรอยเนี่ยเตือนไปแล้วนะว่าเฮ้ยฟังนะใจเย็นลงหน่อยพอมันมีการผ่านบอลไปให้กับเขาอีกครั้งอีเกิลคนนี้ก็พยายามจะทำให้บรอยนั้นประทับใจเขาพยายามที่จะทำให้อีกฝ่ายปลื้มจนตามป่วนบรอยอีกครั้งและก็ไปดึงเสื้อของเขา จังหวะนั้นเองบรอยหันมาขวับแล้วก็ต่อยเข้าตั้มเข้าหน้ากรามของอีกฝ่ายนะฮะมันเป็นแบบหมัดแย็บที่รวดเร็วตอนนั้นผมยืนอยู่แถวนั้นพอดีผมเลยเห็นแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยบรอยนายทำบ้าอะไรเนี่ยพอหลังจากนั้นผมก็เข้าไปด้านในแล้วก็ผมก็เลยตรงไปถามเขาเลยว่าบรอยนายทำอย่างนั้นไปทำไมกันหมอนั่นยังเป็นเด็กอยู่เลยนะและผมก็เตือนเขาก็ถือว่าเป็นงานนี้เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าเลยทีเดียวนะฮะที่โดนรอยคีนต่อยเพราะทางรอยคีนเนี่ยก็มีประสบการณ์กระโดดถีบนะฮะผมผู้ชมมาแล้วก็ไม่เห็นจะเป็นไรเช่นกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โคชี้แมนยูในยุคของโซชาเล่นขัดกับแนวทางของเฟอร์กี้เป็นอย่างมากมาย โดยแอนดี้โคอดีตหัวหอกคนดังของทางแมนยูระบุปีศาจแดงในปัจจุบันนั้นกำลังขัดกับแนวทางของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันพร้อมบอกว่ามันเหมาะสมแล้วที่ตอนนี้แมนซิตี้เป็นจ่าฝูงและถูกมองว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในตอนนี้ โดยแอนดี้โคตำนานของทางกองหน้าของทางแมนยูสโมสรดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตำหนิปีศาจแดงชุดปัจจุบันมาว่ากำลังเล่นในสไตล์ที่ตรงกันข้ามกับแนวทางที่ควรจะเป็นของทีมที่เคยสร้างเอาไว้ในสมัยที่ทางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจากการที่ทางแมนยูในตอนนี้ให้ความสำคัญกับเกมรับและก็ขอแค่ไม่แพ้ในเกมใหญ่มากจนเกินไปทั้งที่จริงๆแล้วควรจะเปิดเกมบุกใส่อยู่เสมอต่อให้เจอกับทีมใหญ่เหมือนกันก็ตามที หลังจากที่เคยขึ้นเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนอยู่สักพักหนึ่งนะฮะ ตอนนี้แมนยูของเรานั้นก็อยู่ที่สองของตารางคะแนน ในสภาพที่ตามหลังแมนซิตี้ห่างไปถึง สิบสอง แต้มเข้าไปแล้ว ซึ่งนัดล่าสุดนั้นทีมของกุนซือนารุอมนั้นออกไปเสมอกับทางเชลซีไป ศูนย์ต่อศูนย์ ที่สนามแซมฟอร์ดบริดจ์ จนทำให้ซีซั่นนี้พวกเขายังไม่ชนะในเกมที่เจอกับทางทีมในกลุ่ม หก ทีมใหญ่ด้วยกันเลย จากจำนวนทั้งหมด เจ็ด เกม แบ่งเป็นเสมอไป ห้า เกม และก็แพ้ไป สอง นัด แถมทำได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นโดยโค้ชได้เผยมาว่าแมนยูนั้นไม่สามารถเล่นแบบนั้นได้ หมายถึงสไตล์การเล่นเกมที่เสมอกับทางเชลซี มันควรจะเป็นเรื่องที่น่ากังวล ถ้าคุณคิดจริงๆมาว่าคุณมีดีพอ จะได้แชมป์ลีกมาครอง หรือมีลุ้นได้แชมป์ลีกน่ะเหรอ คุณก็ต้องทำประตูให้จงได้ ตอนที่ผมเล่นกับทางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน มันมีอย่างเดียวที่เขามักจะพูดกับเราเสมอ นั่นคือลงไปสนุกกับตัวเองซะ และก็เล่นให้สนุกกันด้วยนะ นั่นคือสิ่งที่ทางยูไนเต็ดควรจะทำ คุณควรจะเล่นให้มันสนุกซึ่งแน่นอนว่าคุณต้องยำเกรงคู่แข่งอยู่บ้าง แต่คุณจะถึงขั้นกลัวพวกเขาไม่ได้เด็ดขาด ใช่เลย ทุกคนอยากจะให้สกอร์มันไม่ห่างเหินกันเกินไป ในกรณีที่แพ้ คุณไม่อยากจะเสียประตูเป็นธรรมดา ถ้าเกิดทีมเสียประตูเยอะแล้ว คนเป็นผู้รักษาประตูกับกองหลังจะโดนด่ายับเยิน แต่ถ้าคุณเสียประตูแต่สามารถทำประตูได้เหมือนกันแล้วล่ะก็ ผมก็ไม่คิดมาว่ามันจะมีใครกดคุณหรอกนะ เพราะมันก็ถือว่าคุณเล่นตามแบบที่ยูไนเต็ดนั้นควรจะเล่น ถ้ามองย้อนกลับไปแล้วนั้น คุณก็จะเห็นได้ว่าประวัติศาสตร์ของแมนยู คือการเล่นฟุตบอลด้วยรูปแบบที่ดีดี พยายามจะชนะด้วยแนวทางการเล่นที่ชัดเจนจงได้ และก็ไม่ถอยลงไปตั้งรับลึกเพียงเพื่อจะพยายามชนะแบบบุดหวิดไปหนึ่งต่อศูนย์เท่านั้นเองครับ โดยยูไนเต็ดนั้นไม่สามารถเล่นด้วยแนวทางแบบนั้นได้แน่นอน เมื่อพวกเขาพยายามทำอย่างนั้น เขาจะโดนเล่นงานทันที สรุปก็คือถ้าคุณอยากจะได้แชมป์ลีก คุณก็ต้องเอาชนะทีมใหญ่ให้จงได้เหมือนกัน ผลเสมอมันไม่ช่วยทำให้คุณเป็นแชมป์ได้หรอกนะ โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยรู้สึกมาว่าถ้าผมได้ลงเล่นเกมนั้นแล้วล่ะก็ ผมก็จะคงผิดหวังและหงุดหงิดอย่างมากแน่นอน แถมพวกเขายังเคยเสมอกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนกันอีกด้วย ถ้าคุณจะเป็นแชมป์ลีกแล้วล่ะก็ คุณต้องชนะทีมเหล่านี้ให้มันได้ มันก็จะง่ายๆแค่นั้นครับ ถ้าคุณเอาชนะทีมเหล่านี้ไม่ได้ ในขณะที่ทีมอื่นทำได้แล้วเนี่ย คุณจะถูกมองว่าเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์ได้หรือไม่ สำหรับผมแล้วมันไม่เหมาะสมเลยนะ มันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลที่ทางซิตี้จะเป็นจ่าฝูง และเป็นทีมที่ดีที่สุดนะ พวกเขาสมควรจะมีออร่าที่น่ากลัวแบบนั้น แค่แนวทางการเล่นของพวกเขา มันก็ทำให้พวกเขาเป็นทีมที่น่ากลัวแล้ว ผมต้องชมบรรดานักเตะซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลา และก็สตาฟของพวกเขาจากใจจริง ที่ทำให้ทีมเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในตอนนี้นะผมอาจจะยาวไปหน่อยนะฮะ แต่ก็เป็นการพูดสุดคลาสสิกของทางโคนะฮะ ที่ชี้มาว่าแมนยูนั้น เล่นตรงข้ามกับแนวทางของป๋าโดยสิ้นเชิงณเวลานี้ เพราะฉะนั้นแล้วต้องกลับไปในแบบฉบับของทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในยุคสมัยที่รวมกับทางโซชานะฮะ และก็เป็นการเล่นในสมัยใหม่นั่นเอง ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าแผนต่อไปจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจอกันใหม่ซีซั่นหน้า อดีตแข้งแมนยูเข่าพัง ปิดเทอมยาว โดยกันนี้ทางทีโมธีโฟซูเมนซ่าอดีตปราการหลังของทางแมนยูปิดเทอมยาวตลอดทั้งซีซั่นนี้เป็นที่เรียบร้อย หลังได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมลีกที่ลงไปช่วยไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนัดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยทีโมธีโฟซูเมนซ่ากองหลังชาวดัตช์ของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสโมสรดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันหมดสิทธิ์ลงเล่นตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อย หลังได้รับอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงที่หัวเข่าขวาจากเกมลีกนัดล่าสุดที่ห้างขายยาแพ้ไฟชบวกคาบ้านเป็นหนึ่งต่อสองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ได้รับอาการบาดเจ็บก่อนจบครึ่งแรกในเกมดังกล่าว และล่าสุดนั้นเลเวอร์คูเซ่นประกาศยืนยันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าโฟซูเมนซ่าเอ็นไขว้หน้าเข่านะฮะขวาฉีกขาด ซึ่งทำให้เจ้าตัวต้องพักแข้งเป็นเวลาหลายเดือน และก็ปิดเทอมยาวตลอดทั้งฤดูกาลนี้แน่นอนอยู่แล้ว ทั้งนี้โฟซูเมนซ่าเพิ่งจะย้ายจากทางแมนยูมาร่วมก๊วนเลเวอร์คูเซ่นเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยค่าตัวประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดหก ล้านบาทโดยลงเล่นกับทางทีมไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ด นัดกันเลยทีเดียว นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ ที โฟร์ ซี โฟซูเมนซ่าของเรานะฮะเพิ่งจะย้ายไปไม่นานเจ็บซะอย่างนั้นและปิดเทอมยาวแบบนี้ดูแล้วอาการหนักอย่างแน่นอนครับก็ขอให้หายไวก็แล้วกันและนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับเป็นอย่างมาก